ในกฎหมายเนี่ยมันเขียนไว้ชัดเจนเลย การประชาชนที่ถูกกล่าวหาด้วยกรณีใด ๆ แล้วแต่ กฎหมายบ้านเราเป็นระบบ civil law ระบบกล่าวหา หมายความว่าสืบสวนสอบสวนจับกุมคุมขัง จับแพะชดไข่เรียกค่าไถ่เนี่ยสูตรสำเร็จเนี่ยตำรวจเป็นคนทำหมด แต่กฎหมายบ้านของอเมริกาเขาเป็นระบบไต่สวนตำรวจจับเสร็จไม่มีสิทธิสอบ คนสอบก็เรียก ดี เอ District Attorney เอามาจากประชาชนสอบ นี่คือระบบจุดเริ่มต้นกระบวนการยุติธรรมเขาระบบไต่สวน แต่บ้านเราระบบกล่าวหาตำรวจทำเองหมด แล้วก็สั่งตำรวจทำเองหมดขอหมายจับเองเมื่อก่อนมันออกหมายจับเองแต่ตอนหลังศาลเขาดึงอำนาจไป มึงออกกันเลอะเทอะไปหมด ปลายสายทางที่ศาลจะเพี้ยนหมด เมื่อจุดเริ่มต้นมันไม่ยุติธรรม แต่ศาลบ้านเราเป็นศาล ที่มีองค์คณะ แต่ศาลของอเมริกาเนี่ยเป็นแบบลูกขุน เป็นลูกขุน ตัดสินโดยประชาชนอยู่เหมือนกัน